อ้ายน้ำแข็งใส
ไหนอะ
อุ้ยนี่ไงใสอยู่โอ้อุ้ยแก
โอเค
มันจะต้องอร่อยแน่เลยฝีมือฉัน มา เดี๋ยวฉันจะทำให้พวกแกกินนะ เออเลิศ
โอเคน้ำแข็งใส
เลิศ อ่ะมาละเยอะละน้ำใสด้วยนะ
น้ำใสเชีย
กูอ้วนไหม
กลัวพี่
กูอ้วนใช่ไหมฉันเห็นหน้าเธอฉันเธอกูอ้วนใช่ไหมเธอด้วยใช่ไหมนี่ไม่อ้วนค่ะแม่ตัวนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวจะพามาดูว่ามันคือตัวอะไรรับรองไม่อ้วนเว้ยแก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพลอยจุ๊บแจงและอ้อ ค่ะน้องอ้อนะคะอ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะจุ๊บแจงและน้องอ้อ
วันนี้เรามากินน้ำแข็งใส
หูเหรอน้ำแข็งใสเหรอแล้วอย่างนี้เราก็ต้องใส่น้ำหวานละสิใช่ไหม
ใช่อือหือ
ใช่ พี่
ช่วงนี้อ้วนอยู่นะแก
โอ้หนูอ้วน
กินอย่างอื่นได้ไหม เรากินน้ำแข็งเปล่าได้ไหม
อ๋อได้
ไม่ได้
เอา หนูว่ากินได้
นะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยใช่ไหมถ้าอย่างนั้น่
ใช
เราจะต้องกินกันแบบไม่อ้วนได้ไหม
ยังไง
นี่ตัวนี้ค่ะ นี่น้ำหวานมาใหม่ค่ะ ดูนะคะอันนี้เป็นกลิ่นคาราเมลใช่ไหมอันนี้เป็นกลิ่นอะไรนะคะ
ของหนูกลิ่นคาราเมลนี่นี่ของสีของพี่สีแดง
คาราเมลนะคะอ่ะสีแดงนะคะสีแดงเนี่ยเป็นกลิ่นสละแล้วก็สีเขียวเป็นกลิ่นอะไร
สีเขียวเป็นกลิ่นและครีมโซดา
ยา
โหยเลิศครีมโซดาอ่ะตัวนี้ไหนบอกหน่อยสิจุ๊บแจงว่าคาราเมลเนี่ยมันดียังไง
อุ้ยคาราเมลของหนูมีวิตามิน บี หก กับ บี สิบสอง
เฮ้ยหรอแล้วมันช่วยในเรื่องอะไรอ่ะ
ช่วยเรื่องการบำรุงสมองหรือเปล่านะ
ช่วยในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทใช่ไหม
โอเค
เส้นประสาทนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เรารู้สึก fresh และสดชื่นนะแบบสมมติว่าใครแฮงก์มานะกินตัวนี้ตอนเช้าเลิศเวอร์
โอเคงั้นพี่ต้องกินก่อนละกัน
โอ้ โอ้นะเดี๋ยวเราจะต้องมา test ส่วนถ้าเป็นกลิ่นสลัดเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ามันมีวิตามินซีเยอะนะวิตามินซีนะคะตัวนี้นะจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิว bright และออร่าจ้าเออ
ตอนแรกนึกว่าทำให้ผิวบาน
bright
โอเค
bright อ่ะของน้องอ้อล่ะ
ของหนูเป็นกลิ่นครีมโซดา มีแบบว่า grape seed extract แบบวิตามินสูงมา
โฮ้ย เดี๋ยวหยุดก่อน
ก
Grape Seed Extract เลยเหรอ
ใช่
ไฮโซมากนะแกเพราะเขาบอกว่า Grape Seed Extract เนี่ยมันจะทำให้แบบผิวพรรณของเราอ่ะได้รับวิตามินซีเพราะมันเป็นสารที่แบบตัวตั้งต้นของวิตามินซีแบบเข้มข้นเวอร์นะ อุ้ยนี่ผิวก็ต้องใสมากสิดูสิเฮ้ยและที่สำคัญคือมันไม่อ้วนเพราะมันศูนย์แคลอรี่จ้า
ใช่
เอ้า
น้ำหวานศูนย์แคล
ทำไมไม่อ้วนอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นศูนย์แคลอรี่
ทำไมไปศูนย์แคลได้
แล้วทำไมหวาน
เพราะว่าเขาใช้ความหวานจาก
ยาวหวาน
ปะงั้นเราไม่รอช้าละ ไปกินกันเลยค่ะ เทค่ะ เทค่ะ หืม ราดเยอะๆราดเยอะๆโอ้โห
โอ้พี่พี่หนูขอที่หนูบ้าง
มา คาราเมลมา อุ้ยแก น้ำลายฉันไหลเลยอะ
อื ม
อื้อหือ
อืม
อืม
มันเย็นมากค่ะ
เอ็ม
อืม ขอคือสีแดงบ้างนะ
แต่มันหวานอร่อยอ่ะ
เย็น
อร่อยอ่ะ
เออ อร่อย ไหนเอา คาราเมลดิ คาราเมลนี่ฉันอยากกินมานานละ อือหือคาราเมลค่ะ
อืม
อืม คาราเมลอร่อย อือหือ
อืมสีเขียวหอมว่ะ
ทุกคน
อืม
มันหวานแต่ไม่อ้วนใช่ไหมแต่
อืม
อืม
ขอเพิ่มความอ้วนอีกนิดนึงได้ไหม
ได้
อืม
งำ
ขอนมและ อือหื
อือหือ
อ
เนี่ยอร่อยชัวร์ confirm Zogood ศูนย์แคลอรี่
อ้าวไม่ออกอ่ะ
โอ้ยสุดยอด สุดยอด ปะ ลุยกันค่ะ อืมอยากกินมานานละ
น้ำแข็งกับวิปครีม
อู้
โอ้โห อือหือ
อืม
หืม
สีแดงอร่อยอ่ะ
คาราเมลก็อร่อย อือหือคาราเมลอร่อยมาก อือหือ
คาราเมลเยอะอยู่นะ
มึง คาราเมลอร่อยจริง อือหือ อือหือ
เอาขอสีเขียวหน่อย
อืม
แม่ แม่เขย่าก่อนก็ได้
หุยยาคาราเมลอร่อยจริง หมดแล้ว หมดแล้ว
หืม
อืม อือหือ
หมดเลยเหรอ
อืม Cheers อื
อื
ม
ม อืม
อือหือ
เย็นฟันมาก เอ๊ะเอามันออกแล้วนี
อือหือ
่
เลิศ
อุ้ย ถ้าทำแบบอย่างเงี้ยทำอะไรอยู่
เย็นไม่ไหว
สีสวยมาก
น้องจะล่วงอย่างนี้ทุกอันไม่ได้
กินค่ะ ไปค่ะ อืม
หืมกล้องอยู่มั้ง
โอ้ ของนมด้วย แล้วนมอันนี้คือดีค่ะนี่คือดีอันนี้ดีของจริงค่ะ
อื ม อื ม
โอเค
ไป เชียร์
อืม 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 อร่อย
อืม
อือหือ
อร่อยอ่ะ
อือหือ
มันได้
อือหือ
ยังไงอาจจะละลายนิดนึงเพราะว่าน้องเริ่มเปลี่ยนตามสถานการณ์
อือหือ
อ่ะ ทำไมอยู่วิปครีมมาอยู่กูสองก้อนวะ
อือหือ
ปาติโท โอเคไม่อ้วนกินไปเพราะว่า
อร่อย ไม่อ้วน
ใช้หญ้าหวานแทนความหวาน
ศูนย์แคลอรี่ค่ะ อือหือ ไป อือหือ
อืออืออือ
อือหื อ
อือโอเคนำ
อร่อย
ยาหวานแทนความหวานตอนเนี้ยนมหวานแทน
นมข้นแล้วจ้ะ
ตรงนี้ตรงนี้
อือหือ อือหือ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดกันไปแล้วนะคะกับน้ำแข็งใส Zogood จ้าน้ำหวานศูนย์แคลอรี่กันไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ